เราจะระบุพิกัดของดาวในระบบพิกัดศูนย์สูตรได้อย่างไร ศึกษาได้จากกิจกรรมนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันนะคะ การทำกิจกรรมเราจะใช้แบบจำลองทรงกลมฟ้าที่สร้างไว้แล้ว 3 ชุด ที่ศูนย์สูตร ละติจูด 45 องศาเหนือ และละติจูด 45 องศาใต้ค่ะ การระบุตำแหน่งของดาวในระบบพิกัดศูนย์สูตร ต้องอาศัยเส้นสำคัญที่คงที่บนทรงกลมฟ้า ได้แก่ เส้นศูนย์สูตรฟ้า โดยเส้นศูนย์สูตรฟ้าเป็นเส้นที่เกิดจากการขยายเส้นศูนย์สูตรโลกออกไปถึงทรงกลมฟ้า ก่อนอื่นทำการแบ่งเส้นศูนย์สูตรฟ้าออกเป็น 24 ช่องเท่าๆกัน ให้แต่ละช่องเป็น 1 ชั่วโมง โดยกำหนดให้จุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้น มีค่าเป็น 0 ชั่วโมง และให้ตำแหน่งถัดไปทางทิศตะวันออก เป็นชั่วโมงที่ 1 ถึงชั่วโมงที่ 24 ตามทิศทางการหมุนของโลก ติดแถบสติกเกอร์บนแบบจำลองทรงกลมฟ้าทั้ง 3 ชุด ระบุตำแหน่งขั้วฟ้าเหนือและขั้วฟ้าใต้ จากนั้นติดแถบสติกเกอร์จากขั้วฟ้าเหนือ ผ่านเส้นศูนย์สูตรฟ้าที่จุด0ชั่วโมง มายังขั้วฟ้าใต้ แบ่งระยะจากขั้วฟ้าเหนือมายังเส้นศูนย์สูตรฟ้าเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนละ 30 องศา และทำเช่นเดียวกันกับซีกฟ้าใต้ทั้ง 3 ชุด เขียนตัวอักษร A ถึง F บนสติกเกอร์แทนดาวฤกษ์แต่ละดวง ติดสติกเกอร์ที่เขียนตัวอักษรแทนดาวฤกษ์แต่ละดวง ลงบนแบบจำลองทรงกลมฟ้า ไปจนครบทุกดวงตามพิกัดที่กำหนดให้ จากนั้นติดสติกเกอร์ตัวอักษร A ถึง F แทนดาวฤกษ์แต่ละดวง ตามพิกัดที่กำหนดบนแบบจำลองทรงกลมฟ้าที่ละติจูด 45 องศาเหนือ ทำกิจกรรมเช่นเดิมอีกครั้งนะคะ ติดสติกเกอร์ตัวอักษร A ถึง F แทนดาวฤกษ์แต่ละดวง ตามพิกัดที่กำหนดบนแบบจำลองทรงกลมฟ้า แต่เปลี่ยนตำแหน่งของผู้สังเกตเป็นที่ลัติจูด 45 องศาใต้ เปรียบเทียบตำแหน่งของดาวฤกษ์แต่ละดวงบนแบบจำลองทรงกลมฟ้าของผู้สังเกตที่ตำแหน่งต่างๆ เมื่อเปรียบเทียบตำแหน่งของดาวแต่ละดวง เมื่อผู้สังเกตอยู่ที่ศูนย์สูตร ลัติจูด 45 องศาเหนือ และลัติจูด 45 องศาใต้ พบว่าตำแหน่งดาวแต่ละดวงจะคงที่บนแบบจำลองทรงกลมฟ้า การระบุพิกัดของดาวในระบบศูนย์สูตร สามารถบอกได้เป็นค่า Right Ascension และ Declination โดยพิกัดของดาวในระบบพิกัดศูนย์สูตรจะไม่เปลี่ยนไปตามเวลาและตำแหน่งของผู้สังเกต